ความรักชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้ คนโสดมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ในความรักเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เนี่ย จะมีความตื่นเต้นจะมีความสดใส จะมีความเร้าใจอยู่ในช่วงเดือนนี้อย่างหนักเพราะฉะนั้น จะไปเจอคนที่ ถูกชะตามากๆหรือ รู้สึกว่าเหมือนคลับคล้ายคลับคาว่าไอ้คนเนี้ย ไป เคยเจอที่ไหนแล้วมันสนิทกันค่อนข้างง่าย ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเกิดขึ้นในที่ทำงาน จะเกิดขึ้นในระหว่างที่เราไปพบปะสังสรรค์ต่างๆมันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม เพราะนั้นสำหรับคนโสดเนี่ยอาจารย์บอกเลยให้อาบน้ำปะแป้งรอเธอเลย แต่ไม่เท่านั้นนะสิ อาจารย์ต้องบอกว่าช่วงนี้สำหรับชาวราศีกุม เสน่ห์ หรือว่าฟีโรโมนที่มันถูกดึงออกมาจากร่างกายเนี่ย มันเชิญชวนให้เพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาค่อนข้างแยะ แล้วมันก็ทำให้ชาวราศีเนี่ยมันตัดสินใจ ลำบากเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้ทำไง โทรหาหมอดูให้โทรหาหมอดูเอาเป็นว่าสำหรับคนโสดเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามีความสว่างไสวจะเจอคนที่โรแมนติกแต่ที่แน่ๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการซะมากกว่าหรืออาจจะมี เพศตรงข้ามเข้ามาปรึกษาแต่ในคำปรึกษานั้นมันก็มี เงื่อนงำบางอย่าง ที่จะทอดสะพานไปทำให้เรา รู้สึกว่าแม่มันมีใบอะไรที่มันทำให้ฉันตื่นเต้น ตื่นเต้นว่ะอาจารย์ หนูควรจะทำยังไงผมจะทำยังไงดีทั้งผมเนี่ยเอาตรงๆนะ เอาแค่นี้ละกันไม่อยากพูดแยะนะเอาเป็นว่าเรื่องของ อุปสรรคต่างๆมีไหมอาจารย์ต้องบอกว่า ถ้าไพ่เดอะซันขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องหมายความว่าชาวราศีนี้คนโสด จะมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง ถึงจะ เข้าล็อกดวงในช่วงนี้การอยู่บ้านเฉยๆใส่ผ้าขาวม้าดูดบุหรี่อยู่บ้านไอ้เหี้ยมึงไม่มีทางได้เมียแน่นอนผู้หญิงก็เช่นเดียวกันใส่ผ้าถุงแล้วก็ใส่ ไอ้ถุงคลุมผมเนี่ยแล้วก็นอนอยู่บ้านอยากก็ได้ผัวอยากก็ได้ผัวมันไม่มีทางเพราะฉะนั้นไพ่เดอะซันบอกว่า ต้องเดินทาง แล้วที่สำคัญการที่เราเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่อยู่แดนไกลมากๆเพราะฉะนั้น การที่เรา ทำกิจกรรมเหล่านี้บ้างมันก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองแต่สำหรับคนที่เดี๋ยวก่อนท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ 094 419 8566 อันนี้ดูดวงโดยเฉพาะ แต่ถ้าท่านใด จะซื้อกระเป๋าสตางค์อยากจะบูชากระเป๋าสตางค์ก็ 094 781 4568 อันเนี้ยเฉพาะ VIP เท่านั้น นะ ว่ากันแค่นี้แล้วกันเรื่องรายละเอียดก็จะอยู่ด้านล่างนี้สำหรับชาวราศีเนี้ยลองสังเกตดีๆ นะ ช่วงที่เจอใครบางคนเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่า พลังงานหรือว่า สิ่งแวดล้อมมันดูสวยดูงามไปหมดมันทำให้เรามีความสุขไปหมดต้องสันนิษฐานว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราเกิดความ โชคดี แต่ก็ต้องดูด้วยว่าของจริงของปลอมอาจารย์ถึงบอกว่าให้โทรหาหมอ หมอดูไม่ใช่หมอตำแยนะเอาเป็นว่าสำหรับคนโสดเนี่ยเลิศแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้สำหรับเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์กลัวเหลือเกินว่าชาวราศีนี้กำลังมีความกังวลอกกังวลใจอะไรก็ไม่ทราบได้ หรืออาจจะหมายความว่าการดูแลการเอาใจใส่มันเริ่ม ลดน้อยถอยลงหรือเปล่า แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ชาวราศีกุมรู้สึกว่าไม่ค่อย มั่นใจ ในคู่ของตัวเองเพราะฉะนั้นไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากว่า ไม่ว่าจะเป็นเราเอง เราก็อาจจะรู้สึกว่า ผัวก็มีนะอาจารย์แต่มันเสือกไปรู้สึกกับไอ้ยองยองซอยเฉยเลยว่ามันเป็นหาอะไรวะก็แปลว่าผู้ชายอาจจะเติมเต็มอะไรไม่ได้บางอย่างลองคุยกันตรงๆหรือหมายความว่าในเรื่องของความเป็นส่วนตัว จากที่เคยเข้าถึงมันก็เข้าถึงไม่ได้ ทุกครั้งที่จะไปขี้จะไปเยี่ยวมันก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปแล้วมันก็มักจะคว่ำหน้า เอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆว่าไอ้ห่าเอ้ย หรือบางท่านหนักไปกว่านั้นคือไม่กลับบ้านไม่กลับช่องอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ประชุมบ่อยเหลือเกินและประชุมต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยด้วยสิควรจะทำยังไงดีอาจารย์เอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่เรา จะรู้สึกในแบบนี้เพราะไพ่ขึ้นมาสามดาบแปลอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกบางท่านก็อาจจะอยู่ในระหว่างตัดสินใจว่า จะอยู่ตรงนี้ แล้วออกไปเลยแต่มันก็มีเงื่อนไขลึกๆอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆมันก็ทำให้เราทำอะไรไม่ค่อยชัดเจนมาก นะ หลายๆท่านนอนวิตกกังวลบางครั้งอาจจะทำผิดพลาดอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักเนี่ยบางท่านอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนแรงตรงไปตรงมาแต่ชาวราศีกุมเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะอาจารย์บอกเลยถ้าใคร กำลังลดเลี้ยวเกี้ยวพาชาวราศีกุมอยู่แนะนำว่า ในเรื่องของความหอม ในเรื่องของความแปลกใหม่สถานที่ OR ที่มันดูแล้วมีคลาส ขอให้พาเธอไป นะส่วนผู้ชายเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้ถึงกับขนาดบ้ายอแต่หมายความว่าคำพูดดีๆมันทำให้ชาวราศีนี้เนี่ยตกหลุมรักเราได้เชิญหน่อยหล่อจังเลย อ๋อคุณพี่หล่อมากเลย รองเท้ายี่ห้ออะไรอ่ะทำไมสวยขนาดนี้ มันทำให้เขาลอยได้นะส่วนผู้หญิงก็จะไปอีกแบบหนึ่งแต่ในเรื่องของชาวราศีกุมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความโกรธหรือว่าทะเลาะกันนะ เขาค่อนข้างที่จะเก็บความโกรธไว้ได้นานแล้วหาทางแก้แค้นทีหลังนี่คือชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรให้เขารู้สึกแย่ ชาวราศีนี้เขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวอ้าว อาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้ส่วนเรื่องของสุขภาพลูกสุขภาพอะไรพวกนี้อาจารย์ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกให้ระวังเรื่องของอะไรเรื่องของ เลือดนะเรื่องของการแพ้อะไรต่างๆอ้าว หลังจากนี้ อาจารย์ก็จะขายกระเป๋าและไม่ขายอยู่ไม่ได้แล้วช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แค่บ้านเมืองเรา มันเหมือนกับว่าโลกใบนี้กำลังจัดระเบียบ ขึ้นมาใหม่ นะเอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการเงินถือว่ายังสำคัญอยู่ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันไปไหนไม่ได้สักที ลองเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าดู ถ้าเป็นเรื่องของการเงินอาจารย์แนะนำแบบนี้ชัดๆตรงๆเลยแล้วทำไมอาจารย์เทพถึงแนะนำว่า ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ หนังสือเล่มนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์ไปโดยสิ้นเชิงจากความเชื่อ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเนี่ยรุ่นนี้บอกราคาเลย 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิกส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่น luxury หนังม้าและทำพิธีที่ประเทศญี่ปุ่นส่วนที่เห็นอยู่ในตู้นี้ 29,700 ที่ราคาจารย์เทพคนพ่อคนแม่มึงตายอ่ะมึงขายราคาเกือบแสน เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าเนี่ย ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้กันต่อเนี่ยอาจารย์อยากจะเล่าบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าความในใจให้ฟัง ถ้าเราย้อนกลับไปได้ในช่วงที่กรุงเทพของเรา มีปัญหากันเต็มไปหมดในเรื่องของการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ในช่วงปีพ.ศ. 2557 เนี่ยถ้าเราจำกันได้จะมีกีฬาสีเกิดขึ้นตรง ระหว่างอนุสาวรีย์ชัยกับ แยกราชประสงค์นะก็จะเล่นกีฬากันยาวต่อเนื่องเลยยาวเหยียดเลย ในช่วงนั้นแหละที่ชีวิตของอาจารย์มันเริ่มเปลี่ยนจากสิ่งที่มันเคยเป็นปกติอยู่ แต่พอมันมีเรื่องของการประท้วงเกิดขึ้นชีวิตไม่ปกติแล้ว อาจารย์ก็รายได้น้อยลงเพราะ ร้านก็ต้องปิดประกาศเคอร์ฟิวอะไรก็แล้วแต่มันก็มีผลกระทบเกี่ยวเรื่องของการเงิน ในหัวก็คิดว่าแล้วจะทำยังไงต่อ ไปเล่นดนตรีอีกที่หนึ่งมันก็โอเคอะแต่มันก็หาไม่ได้เพราะด้วยข้อจำกัดของเวลาปิดเที่ยงคืน นะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจ ว่าต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนั้นอาจารย์ก็เริ่มทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วขายเสื้อผ้ามือสองเอาไปขายตามร้านแต่ในช่วงที่มันเกิดการประท้วงเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าชีวิตที่เปลี่ยนไปเกิดจากหนังสือ เล่มนี้คุณคาไม่ได้จุนอิจิโร่เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้นานมากแล้ว เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานจำนวนมากในประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมเหล่าประธานเหล่านักธุรกิจถึงได้ มี character เหมือนกัน ก็คือเขาจะใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ เขาบอกว่านี่คือบ้านนี่คือที่อยู่อาศัยของเงิน นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้ กับเรานะเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์เก็บเงินแต่เขาบอกว่า นี่คือที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายเงินจะหาวิธีกลับมาหาเราเองแล้วชวนเพื่อนจะไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่เขาจะไปชวนเพื่อน มาอยู่กับเราด้วย จำไว้ว่าเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นหลายๆครั้งถ้าเราสังเกตดีๆถึงแม้ว่าเราจะหาเงินได้เยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันก็จะมีทางหลุดทางไหลออกไปทำธุรกิจยังไงก็แล้วแต่ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังจัดการไม่ได้เพราะการมีกระเป๋าสตางค์ที่ดีเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเราได้การมีกระเป๋าสตางค์มันคือการเปิดประตูรับความโชคดีดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาเราส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของเราให้ดีขึ้นมันถึงมีกฎคูณ200กฎข้อแรกขอให้เอาราคาของกระเป๋าเนี่ย คูณ200เข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเราแล้วกฎข้อที่2ขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้นี่ถือว่าเป็นกระเป๋ารูปทรงที่ดีมากๆสำหรับกระเป๋าสำหรับเงิน แล้วถ้าใครอยากจะประหยัดให้ซื้อของแพงใช้ไปเลยจะไปซื้อแบรนด์อะไรก็ได้ใช้ได้เหมือนกันหมด แต่สิ่งที่อาจารย์บอกก็คือเรื่องกฎคูณ200เพราะฉะนั้น หลังจากที่อาจารย์เนี่ยรู้สึกว่ามันตันกับชีวิต ในวิกฤตก็มีโอกาสที่เขาบอกว่าถ้าประตูบานหนึ่งปิดบานหนึ่งจะเปิดเสมอมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ การเดินทางของอาจารย์เริ่มต้นจาก บ้านเนี่ย5 โมงเย็นต้องมาอยู่ที่ป้ายรถเมล์เพื่อจะรอรถตู้ ไปอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็นั่ง BTS ไปลงที่ศาลาแดงใช้ชีวิตแบบนี้เป็นประจำแต่หลังจากที่มีเรื่องเกี่ยวกับการเล่นกีฬาสี อาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทาง นั่งจากมีนบุรีนั่งรถตู้จากมีนบุรีไปลงที่ พระราม 9 ใต้ถุนเซ็นทรัลพระราม 9เนี่ยจะมีร้านหนังสืออยู่ชื่อร้าน B2S อาจารย์ซื้อหนังสือเล่มนี้มาในราคา150 บาท อ่านจนเขาอกเข้าใจก็เลย ตัดสินใจว่าเอาวะถ้าชีวิต มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ บางครั้งก็ต้องวัดดวงถ้าเหนื่อยแทบตายมันไม่มีอะไรดีขึ้นงั้นกูมักง่ายเลยแล้วกัน ลองทำอะไรง่ายๆดูก็ตัดสินใจเอาเงินเดือนเกือบทั้งหมดเนี่ยซื้อกระเป๋าสตางค์ที่เซ็นทรัลพระราม 9ราคาเกือบ 20,000 บาทเงินเดือนของอาจารย์ต่อเดือนเนี่ยตกประมาณ 20,000 กว่าบาท 26,000 27,000 เต็มที่เลยไม่เกิน 28,000 แต่อาจารย์นำเงินตัดออกมาเพื่อจะซื้อกระเป๋าเกือบ 20,000 หลังจากนั้นมึงรวยเลยป่ะอาจารย์เทพ เอาตรงๆนะ ใจจะขาดไม่มีจะแดกความไม่มีจะแดกเกิดขึ้นแล้วทำไงล่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยบางครั้งอาจารย์ก็ต้อง พึ่งเสด็จแม่บางครั้งก็ต้องพึ่งพี่ เงินในตู้ ATM เหลือไม่ถึง100แล้วมันก็ไม่มีแบงค์20แล้วมันก็ไม่มีแบงค์50เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าอ๋อในตู้ ATM มันไม่มีแบงค์20นี่หว่าแล้วกูทำไงอาจารย์ก็โทรหาพี่ชายให้มันโอนมาให้50 บาท100บางทีก็200เพื่อจะได้มีเงิน เอาไว้จ่ายค่ารถกลับบ้าน หลังจากที่ซื้อกระเป๋าไปแล้วเงินเริ่มล่อยหลออาจารย์บอกเลยว่าเป็นช่วงที่แบบโคตรเหนื่อยไม่รู้แต่ในใจก็ยังอุ่นว่าโอเค อย่างน้อย เราก็มีกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ทำให้ตัวเองอุ่นใจกูก็อุ่นใจขึ้นว่าพอคิดอย่างเงี้ยแต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นผ่านไป3 เดือนใจจะขาดอาจารย์แก้ปัญหาโดยการที่เอาเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ย ไปขายเป็นเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์ ในสมัยตอนที่เป็นนักดนตรีตามผับเนี่ย ร้านที่อาจารย์เล่นร้านสุดท้ายคือร้านโดสเฮาส์เป็นร้านแบบรีสอร์ทนั่งดื่มนั่งกินอะไรปกติตอนที่เล่นเป็นผับเนี่ยมันก็จะมีแม่ยงแม่ยกไม่ว่าจะเป็นน้าส้มแป้นไม่ว่าจะเป็นคุณพี่จิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะซื้อเสื้อผ้ามาให้อาจารย์ซื้อมาอาจารย์ก็สะสมเต็มไปหมด ได้เอาอาจารย์เนี่ยตัดสินใจเอาเสื้อผ้า 80% ไปขายเป็นเสื้อผ้ามือสอง แล้วก็ขายหมดภายใน15 นาที Quiksilver Rip Curl ไม่ว่าจะเป็น ทอมมี่ไม่ว่าจะมันเป็นเสื้อผ้าแบรนด์และของแท้หมด จากราคาหลักพันขาย50 บาท แป๊บเดียวแม่งหมดเกลี้ยงเลยโอ้โหดีใจมากแล้วใจมันก็เหิมเฮ้ยขายเสื้อผ้ามือสองมันดีอย่างนี้วะ หลังจากนั้น อาจารย์ก็เอาเงินตรงนี้แหละไปต่อยอดขณะที่ต้อง ออกจากบ้านเนี่ยมันจะผ่านร้านยายนาอยู่หน้าปากคลองเป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองอาจารย์ก็จะไปคุยเสื้อผ้ามาแล้วก็ดูสภาพดีๆไม่มีตำหนิใส่เป้ไปขายที่ ร้านโรดเฮาส์ไปขายให้พนักงานเสิร์ฟผู้จัดการ เชฟเจ้าของร้านแถบๆนั้นน่ะเป็นบาร์เล็กๆขายแม่งหมดกางเกงลีวงลีวายเอาไปขายหมด มันก็ผ่านมาได้เว้ยชีวิต แล้วที่ มันผ่านมาได้จนถึงทุกวันเนี่ยช่วงผ่านครึ่งปีไปแล้วเนี่ยเดือนประมาณสักเดือนที่6เข้าเดือนที่7อาจารย์ก็มีงานเข้ามาอีกร้านหนึ่งก็กลายเป็นว่าได้เงินเพิ่มอีก1เท่าตัว มากมากกว่าร้านแรกด้วยที่เล่นอยู่แล้วมันก็จะมีงานใหญ่ๆเข้ามาอาจารย์จับเงินแสนแรกก็คือช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นที่จับเงินแสนได้ครั้งแรกแต่ที่มันทำให้อาจารย์เปลี่ยนไปเลยเนี่ยยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะชื่อว่าไอ้ยะไอ้เฮียนตัวแสบ นะมันก็โทรมาหาอาจารย์ชวนอาจารย์ทำ YouTube เว้ยมันโทรมาไอ้โต้มไอ้โต้ม มึงยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย มึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้เฮียว่าเขาทำ YouTube เนี่ยเขาหาเงินหาทองเขาซื้อบ้านซื้อรถสมัยก่อนจริงสมัยเนี่ยไม่ต้องพูดเลย ยาก ไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันขับมอไซค์มา2 คนกับเมียมัน แล้วมันก็มาอธิบายสิ่งต่างๆปุ๊บอาจารย์ตัดสินใจทำทันทีแล้วก็ฝึกตัวเองอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าการฝึกฝนมันทำให้เราเกิดความชำนาญขึ้น เกิดความชำนาญขึ้นตื่นขึ้นมาทำ YouTube กลับมาจากเล่นดนตรีทำ YouTube ทำวันละ2 รอบทำวนอยู่เนี่ยทำ2 เดือนแรกที่ทำ YouTube ไม่มีเงินเข้ามาเลย เพื่อนอาจารย์มันมีหรือเปล่าไม่มีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่อาจารย์ยังไม่ได้อาจารย์เนี่ยเข้าประมาณสักเดือน3เนี่ยเพื่อนมันก็โอนมาให้อาจารย์ 5,000 ประมาณ 5,000 นี่แหละเฮ้ยได้ค่าบ้านได้ค่าเช่าบ้านแล้วว่ะดีใจมากก็เริ่มทำอีกใจเหิมนี่เห็นตังค์ก็ใจเหิมขึ้นเหิมขึ้น นะเพราะฉะนั้น มันก็มีปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรานะเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เทพเนี่ย ไม่มีขายในออนไลน์ถ้าจะซื้ออยากจะบูชา ก็สั่งตรงมาที่อาจารย์ 094 781 4568 แล้วกระเป๋าทุกใบ ได้ร่วมทำบุญกับโครงการสะพานบุญ เพื่อพี่น้องผู้พิการ นะเดี๋ยวอาจารย์จะทำอันนี้ใหม่จะทำให้มันทันสมัยขึ้น เนี่ยตามเบอร์บัญชีนี้หรือว่าท่านใดอยากจะทำบุญอย่างเดียวซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องเราก็ตามเบอร์บัญชีนี้ โครงการของอาจารย์ถ้าสังเกตอาจารย์ดีๆนะ อาจารย์แทบไม่เคยชวนพวกเราเข้าวัดเลย แต่ถามว่าเข้าไหมอาจารย์ก็ยังเข้าวัดอยู่แต่มีความรู้สึกว่าวัดเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากแล้ว แต่คนที่ไม่มีโอกาสเนี่ยมันเต็มบ้านเต็มเมืองเราไปหมดอาจารย์ก็เลยถือโอกาสตรงนี้ ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไปแล้วอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน นะที่ยังดูกันอยู่อดทนอยู่กับอาจารย์ เทพปากหมาเนี่ยอยู่กันได้กันยาวๆแต่สิ่งที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยก็คือแผ่นดินนี้ พระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่1ยันรัชกาลที่10แล้วก็ กองทัพ ทหารเนี่ยอาจารย์กล้าพูดตรงๆเลยว่าขอบคุณสิ่งนี้มากๆอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีกุมจงพบแต่ความโชคดี มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้โชคลาภวิ่งเข้ามามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านสุขภาพแข็งแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง